ยังอยู่ที่เดิมนะครับเพิ่มเติมคือโปรโมทนะครับเรามาดูงานศิลป์ งานอาร์ตนะครับซึ่ง ทรงพลังนะครับ ทุติยศาสตร์ทุติยภูมิงานนี้เป็นงานที่อลังการนะครับเป็นงานที่สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ไม่ใช่ solution นะครับอันนี้คือของจริงที่ควร นะครับที่ควรดูนะครับไว้เป็นแบบอย่างและก็สำหรับใครที่ประสงค์นะครับอยากเป็นเจ้าภาพนะครับให้ติดต่อนะครับ มาที่วัดกกขาวนารามโดยตรงนะครับพระอาจารย์สุพัฒน์นะครับสุพัฒโท นะครับยินดีที่จะนะครับ เอาบุญของท่านนะครับมาละเลงเป็นงานศิลป์งานสีนะครับ ซึ่งมีความประณีตสวยงาม นะครับก่อนนอนคืนนี้ก็ <coughs> คงโปรโมทแค่นี้นะครับ มีแต่ความสวยความงามนะครับ ดูจากลายเส้นนะครับ ดูจากลายเส้น